สิทธิ์ริมทางที่ไม่ได้มาจากพรสวรรค์ แต่ได้มาจากความสามารถพิเศษล้วนๆ ต้นกำเนิดร้านนี้มาจากแรงบันดาลใจของคุณสิทธิ์ริมทาง ที่มีเป้าหมายในชีวิตเป็นของตนเอง หรือแรงจูงใจต่างๆ ซึ่งทำให้ทุกวันนี้ได้มาเป็นเถ้าแก่ร้านอาหารตามสั่งริมทาง ที่เปิดมามากกว่า ยี่สิบ ปี กว่าจะมีทุกวันนี้ได้ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆอีกมากมาย กว่าจะมีฝีมือในการทำอาหารได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะคัดสรรสิ่งอร่อย น่ารับประทานให้ผู้คนได้ทาน ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ก็ต้องแวะซื้อแวะทาน เพราะกลิ่นของรสชาติอาหารที่เขาทำมันหอมโชยชวนแถวย่านทาวน์อินทาวน์ ของวัตถุดิบทุกอย่างก็สดใหม่ทุกวัน กว่าจะผ่านมาได้แต่ละวันต้องแลกด้วยความเหนื่อย แต่เขาก็ทนได้ เพราะความเหนื่อยนั้นแลกมากับเงินที่ได้ จนทุกวันนี้ได้มาเป็นเถ้าแก่ร้านอาหารเป็นของตนเอง เปรียบเสมือนกับคำว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น